ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันคือพรหมลิขิต ที่ฉันได้ใกล้ชิดเธอ ตกอยู่ในภวังค์ตั้งแต่มือได้แรกเจอ ฟ้าคงส่งเธอมาให้รักกัน ดวงชะตาเป็นใจไพ่ก็กำหนดให้ลดรักเธอจะไม่ได้แล้ว จากนี้ความรักที่มีจะสดใส หัวใจของเราจะหวั่นไหว ความรักจะเต็มใจ อบอุ่นในหัวใจความรักครั้งต่อไป ยังไงก็ใช่ เธอ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ เป็นไปได้เหลือเกินว่าเร็วๆนี้ได้เจอความรักที่ดีแน่นอน ต้องบอกเลยคนนี้จะเจอกันแบบบังเอิญนะบังเอิญรักบังเอิญเจอนะอาจจะมีโอกาสเจอจากการเดินทางเจอจากการทำงานเจอจากการร่ำเรียนเจอจากการภาคเพียรอะไรก็แล้วแต่นะคะจะได้เจอกันโดยบังเอิญหรือการทำงานอะไรต่างๆอาจจะโดนบันดาลให้ได้มาเจอกันนะหรืออยู่ๆก็มีโอกาสมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้ได้มาเจอกันได้มารักกันได้มาพบเจอกันนะหรืออาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะที่อาจจะห่างหายกันไปแล้วไม่ได้ มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันมาก่อนนะแต่เคยรู้จักกันมาก่อนเคยเฉียดไปเฉียดมาเห็นหน้ากันไปเห็นหน้ากันมาแต่ยังไม่เคยได้พูดจากันอยู่ๆก็มีเหตุการณ์นะที่ทำให้ได้มาทำงานร่วมกันได้มาเรียนร่วมกันหรือได้มาทำอะไรร่วมกันหรือได้มาพูดคุยหรือเจอกันหรืออาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเพื่อนของรุ่นพี่รุ่นน้องวนเวียนทำให้ได้มาเจอกันและนี่แหละคือพลังงานของพรหมลิขิตที่จะทำงานในชีวิตของคุณในช่วงเวลานี้ความรักครั้งต่อไปต้องบอกเลยฟ้าส่งมาให้พรหมลิขิตบันดาลชักพามีโอกาสเหลือเกินว่าจะเป็นความรักที่งดงามและทรงสง่ามีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้เจอรักหรือได้พบรักที่ดีอย่างแน่นอน ใครก็ทำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ